สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านครับวันนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่บทเรียนสั้นในหนังสือ2ทิโมธีบทที่1นะครับข้อที่11จนถึงข้อที่12บทเรียนที่ผมตั้งใจที่จะทำเป็นบทเรียนสั้นนะครับเพื่อที่เราจะมีโอกาสได้พิจารณาพระคำของพระเจ้า และหาบทเรียนจากพระวจนะของพระเจ้าเพื่อจะนำมาใช้ในชีวิตของเรา บางทีเราอ่านพระคำของพระเจ้านะครับแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือไม่สามารถที่จะนำมาประยุกต์ให้เข้ากับชีวิตของเรา ผมก็เลยทำบทเรียนแบบนี้นะครับประมาณ 15-20 นาที เมื่อพี่น้องฟังแล้วพี่น้องก็คงจะได้บทเรียนที่จะสามารถเสริมสร้างความเชื่อและนำไปใช้ในชีวิตจริงๆได้นะครับ บทเรียนที่อยากจะนำมาถึงพวกเราวันนี้นะครับอยู่ในหนังสือ2ทิโมธี ผมตั้งหัวข้อไว้ว่าไม่อายเพราะรู้จักพระองค์ หนังสือ2ทิโมธีเป็นหนังสือที่ท่านเปาโลเขียนขึ้นเพื่อที่จะหนุนน้ำใจทิโมธีผู้ที่ท่านเรียกว่าเป็นบุตรที่รักเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายในชีวิตของท่านเขียนถึงบุตรที่รักในความเชื่อ ดังนั้นในจดหมายฉบับสุดท้ายนี้จึงประกอบไปด้วยเนื้อหาที่สำคัญสิ่งที่อยากจะฝากฝังสิ่งที่อยากจะเตือนสติ สำหรับงานของพระเจ้าที่ฝากไว้ในมือของทิโมธี สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เปาโลจะย้ำในบทที่1ก็คือว่าการเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ การเอาจริงเอาจังในการรับใช้พระเจ้า ท่านเปาโลพยายามที่จะให้ทิโมธีเข้าใจถึง วิญญาณของการเป็นผู้รับใช้ การไม่อายในการที่จะประกาศพระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ท่านเปาโลท่านจะ บันทึกไว้นะครับแล้วก็เขียนไว้ให้ทิโมธีเองพิจารณาและพวกเราในปัจจุบันนี้ด้วยที่จะพิจารณาร่วมกัน เปาโลเป็นผู้รับใช้ที่ประสบความสำเร็จครับพี่น้องในสายพระเนตรของพระเจ้าท่านรับใช้พระเจ้าเต็มที่ด้วยความทุกข์ยากลำบาก ถ้าพี่น้องจะอ่านในพระธรรม2โครินธ์บทที่11ตั้งแต่ข้อที่21จนถึงข้อที่29ท่านเปาโลบันทึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการยากลำบากเมื่อท่านออกไปประกาศ ถูกโบยตีเรือแตกถูกหินขว้าง บางครั้งก็จะต้องทำงานท่ามกลางพี่น้องที่ท่านเปาโลใช้คำว่าพี่น้องที่ทรยศ และการเป็นห่วงเป็น กังวลเกี่ยวกับคริสตจักรต่างๆที่ท่านได้ไปเริ่มงาน ชีวิตของการเป็นผู้รับใช้จึงเป็นชีวิตที่ไม่ง่ายเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เป็นเคล็ดลับในชีวิตของท่านเปาโลในการทำงาน ท่านจะบอกไว้ในข้อที่12ในหนังสือ2ทิโมธีบทที่1นี้เอง ก็คือว่าการที่ท่านได้รู้จัก องค์พระเยซูคริสต์รู้จักพระเจ้าส่วนตัวของท่านเป็นแรงที่ทำให้ท่านรับใช้พระเจ้า ตราบจนชีวิตของท่านนะครับได้สละเพื่อ การประกาศข่าวประเสริฐที่กรุงโรมนั่นเองเหมือนที่เรารู้นะครับสุดท้ายแล้วท่านเปาโลก็ถูกตัดศีรษะ ในยุคสมัยต่อมานะครับในยุคของกษัตริย์เนโร บทเรียนที่อยากจะนำมาถึงพี่น้องจึงมีจุดประสงค์อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เรียนรู้ที่จะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว เพื่อจะรู้จักพระองค์มากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว เราก็จะสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าตามของประทานที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้กับเรา เปาโลเนี่ยท่านมีประสบการณ์กับพระเจ้าส่วนตัว การมีประสบการณ์กับพระเจ้าส่วนตัวเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่าหลายคนมาเชื่อพระเจ้า อาจจะเกิดจาก ความผิดหวังในชีวิตอาจจะเกิดจากอารมณ์อาจจะเกิดจากสังคมนะครับ เป็นเหตุที่คริสตจักรก็ออกไปประกาศพระคำของพระเจ้าและมีคนเข้ามาในคริสตจักรมากมาย แต่น้อยคนนะครับที่จะสัมผัสกับพระเจ้าในชีวิตประจำวัน มีสายสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า เรารู้ได้อย่างไร เรารู้ได้จากการที่ใครสักคนหนึ่งนะครับคนคนนั้นเองเนี่ย รักพระเจ้าขนาดไหน ทุ่มเทกับงานของพระเจ้าขนาดไหน แน่นอนนะครับท่านเปาโลท่านเขียนไว้ว่าในโรมบทที่10ข้อที่17ความเชื่อเกิดขึ้นเพราะการได้ยินได้ฟัง และการได้ยินได้ฟังนั้นก็คือได้ยินได้ฟังพระคำของพระคริสต์ การมีประสบการณ์กับพระเจ้าจึงเป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับในการที่เราจะสามารถที่จะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณและรับใช้พระเจ้าเหมือนกับเปาโล ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากจะอ่านพระคำของพระเจ้าจากข้อนี้ กับพี่น้องก่อนนะครับพระธรรม2ทิโมธีบทที่1ข้อ11ถึง12และทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าให้เป็นผู้เป่าประกาศเป็นอัครทูตและเป็นผู้สอนข่าวประเสริฐนี้ นั่นเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทนทุกอย่างที่เป็นอยู่กระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่อายเพราะข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อและมั่นใจว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาสิ่งที่ข้าพเจ้ามอบไว้กับพระองค์จนถึงวันนั้นได้ ถ้าเราจะพิจารณาก่อนหน้านี้นะครับเริ่มตั้งแต่ข้อที่8เป็นต้นมาจนถึงข้อที่10ท่านเปาโลหนุนน้ำใจทิโมธีว่าอย่าอาย ที่จะเป็นพยานขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือตัวของเปาโลที่ติดคุกเพราะการเป็นพยานนั้นแต่จงร่วมทุกข์ด้วยกันกับเปาโลดุจดังทหารอันดีของพระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นเนี่ย การรับใช้พระเจ้าของเปาโลจึงเป็นสิ่งที่ท่านถือว่าเป็นหน้าที่นะครับที่ได้รับการแต่งตั้ง เราจะพิจารณาพระคำของพระเจ้านะครับแล้วก็ดูรากคำ บางคำในภาษาเดิมและเราจะหาบทเรียนจากข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับ ตำแหน่งที่พระเจ้าทรงมอบไว้ให้กับท่าน ท่านเปาโลท่านพูดถึงตำแหน่งของท่าน3ตำแหน่ง แต่ก่อนที่จะพูดถึง3ตำแหน่งนั้นผมอยากจะอธิบายคำว่าตำแหน่งนะครับ หรือการแต่งตั้งที่พูดถึงที่นี่ คำว่าแต่งตั้งเนี่ยมาจากคำในภาษากรีกอ่านว่าทิเทมีนะครับคำนี้ทิเทมี ในพจนานุกรมกรีกไทยเนี่ยแปลคำนี้นะครับความหมายของคำนี้ไว้ว่าสิ่งที่ตั้งไว้วางไว้ หรือสิ่งที่เซต ค่าไว้เรียบร้อย <laughs> หรือจะพูดถึงจุดประสงค์นะครับ จุดประสงค์ ถ้าจะเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยคำว่าทิเทมีจะพูดถึงจุดประสงค์ แต่ถ้าพูดถึงสิ่งของจะพูดถึงการเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาวางไว้นะครับ เปาโลเข้าใจว่าในชีวิตของท่านเนี่ยท่านมีวัตถุประสงค์มีจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งท่านไว้ เราพบในพระธรรมกิจการบทที่9นะครับข้อที่15จนถึงข้อที่16ลูกาได้บันทึก เมื่ออานาเนียนะครับได้มาเจอกับ ท่านเปาโล บอกไว้ว่าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอานาเนียว่าไปเถิด ชายผู้นี้คืออุปกรณ์ที่เราได้เลือกสรรไว้เพื่อนำนามของเราไปยังคนต่างชาติและบรรดากษัตริย์ของพวกเขาตลอดจนประชากรอิสราเอล เราจะแสดงให้เขาเห็นว่าเขาต้องทนทุกข์มากมายเพียงใดเพื่อนามของเรา ดังนั้นพระเจ้าได้ทรง วางจุดประสงค์ชีวิตของเปาโลไว้ตามข้อนี้นะครับเมื่อพระองค์ตรัสกับอานาเนีย จุดประสงค์ในชีวิตของเปาโลก็คือว่าเปาโลจะต้องนำข่าวประเสริฐนี้นะครับนามของพระเจ้านี้ไปถึงคนต่างชาติไปถึงกษัตริย์ไปถึงชาวอิสราเอลนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามีจุดประสงค์ในชีวิตของท่าน อีกสักข้อหนึ่งนะครับกาลาเตียบทที่1ข้อที่15นี่เป็นข้อเขียนของเปาโลเอง แต่เมื่อพระเจ้าทรงเลือกข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่กำเนิดและทรงเรียกข้าพเจ้าโดยพระคุณของพระองค์ พระองค์พอพระทัย จากข้อนี้นะครับท่านเปาโลท่านพูดถึงพระเจ้าได้เตรียมท่านไว้สำหรับการเป็นพยานของข่าวประเสริฐ ตั้งแต่ กำเนิดเลยในฉบับภาษา 1940 จะใช้คำว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดา ดังนั้นเปาโลมีจุดประสงค์ในชีวิต มี จุดสำคัญที่พระเจ้าได้ตั้งไว้นะครับในชีวิตของท่านคือท่านจะต้องเป็นผู้ประกาศ ดังนั้นเนี่ยเราจะพบว่าท่านเปาโลท่านกล่าวถึงชีวิตของท่านตำแหน่งที่พระเจ้าได้เลือกท่านไว้ มีอยู่3อย่างด้วยกันนะครับในข้อที่11ในหนังสือ2ทิโมธีบทที่1ที่เราอยู่ ตำแหน่งแรกก็คือท่านถูกพระเจ้าเรียกให้เป็นผู้ป่าวประกาศนะครับภาษากรีกใช้คำว่า kerux คำนี้ภาษาอังกฤษแปลคำนี้เป็น preacher นะครับที่เราแปลว่านักเทศน์นักเทศคือผู้ที่ป่าวประกาศสอนพระคำของพระเจ้า ตำแหน่งที่2ก็คืออัครทูตหรือว่าอัครสาวก Apostolos นะครับในภาษากรีก Apostle ในภาษาอังกฤษแปลว่าอัครทูตหรือว่าอัครสาวก ตำแหน่งที่3ที่พระเจ้าตั้งท่านไว้ก็คือเป็นผู้สอนข่าวประเสริฐ นี้ฉบับอมตะธรรมนะครับ ถ้าอ่านในฉบับอื่นจะใช้คำว่าเป็นครูสอนมาจากคำว่า didaskalos นะครับคำนี้มีความหมายถึงครู master หรือว่า teacher ก็ได้นะครับ พระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งเปาโลไว้เป็นผู้ป่าวประกาศเป็นอัครทูตและเป็นครูสำหรับสอนชาวต่างชาติ เราพบว่าเปาโลได้กล่าวถึงตำแหน่งของท่านในหนังสือ1ทิโมธีบทที่2ข้อที่7เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นในชีวิตของท่านเนี่ยท่านถูกพระเจ้าตั้งไว้ให้มีบทบาทมีหน้าที่ในการรับใช้พระเจ้า บทเรียนที่อยากจะนำมาถึงพี่น้องก็คือว่า พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานบทบาทให้เราแตกต่างกัน จุดประสงค์เพื่อที่เราจะนำข่าวประเสริฐนำเรื่องของ องค์พระเยซูคริสต์เรื่องของความรอดนะครับไปถึงคนล้อมรอบที่เรามีปฏิสัมพันธ์อยู่ด้วย ถ้าพี่น้องสังเกตในรูปที่ผมลงที่นี่นะครับพระเจ้าประทานให้บางคนมีความสามารถนะครับเป็นวิศวกรเป็น นักดนตรีบางคนเป็นเจ้าของกิจการบางคนเป็นนักธุรกิจบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้า มีคำเขียนไว้ว่าการงานต่างๆนอกจากการประกาศข่าวประเสริฐเป็นเพียงงานอดิเรก ผมอ่านแล้วผมก็จำไว้ในหัวแล้วก็ ติดอยู่ในหัวแล้วก็แชร์ลงที่นี่นะครับ เขาก็พูดถูกนะครับการงานอันใดก็แล้วแต่ที่เราทำในโลกนี้อาชีพของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่ชั่วคราว เป็นเพียงงานอดิเรกเท่านั้นเองนะครับการเป็นครูการเป็นหมอ ไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่อยู่ถาวร เมื่อเราจบชีวิตของเราลงสิ่งเหล่านี้ก็จะหายไปพร้อมกับเรา บางคนบอกว่าอาชีพต่างๆบางครั้งเป็นแต่เพียงหัวโขนที่เราสวมเท่านั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเป็นพยานของพระองค์ในสังคมที่เราอยู่ เป็นเหตุที่วลีนี้นะครับการงานต่างๆนอกจากการประกาศข่าวประเสริฐเป็นเพียงแต่งานอดิเรก แสดงว่างานที่แท้จริงของเราก็คือการประกาศนั่นเอง ในพระธรรม1โครินธ์บทที่9นะครับในข้อที่23ท่านเปาโลท่านบอกว่าข้าพเจ้ายอมทำทุกสิ่งเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เหตุฉะนั้นเนี่ย เปาโลถูกพระเจ้าเตรียมไว้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของแม่ตั้งท่านไว้เป็นผู้ประกาศนามของพระองค์แก่คนต่างชาตินะครับแก่กษัตริย์แก่ชนอิสราเอล เช่นเดียวกันกับพวกเราพี่น้องครับพระเจ้าให้เราอยู่ในสังคมที่เราอยู่เพื่อเราจะเป็นตัวแทนของพระองค์ในสังคมนั้นๆที่เราอยู่อย่าลืมนะครับว่า หน้าที่ของเราก็คือนำคนบาปกลับคืนดีกับพระเจ้า ในข้อที่12นะครับประการที่2 เปาโลบอกว่าท่านไม่อายเพราะรู้จัก และมั่นใจในพระองค์ อยากจะตีความหมายข้อนี้ให้กับพี่น้องนะครับขยายความหมายคำว่ารู้จักให้กับพี่น้องนิดหนึ่ง คำว่ารู้จักเนี่ย มาจากคำว่าเอโดนะครับในภาษากรีกมีความหมายว่าการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน การมองเห็นที่เคลียร์ที่ชัดเจน และการเข้าใจ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า understand มีความหมายถึงการมีประสบการณ์กับพระเจ้าส่วนตัว เปาโลไม่อายในการที่จะทิ้ง บทบาทของท่านเมื่อก่อนที่ท่านเป็นฟาริสีเป็นคนที่มีชื่อเสียง ในท่ามกลางพวกฟาริสีนั่นเอง เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องจำได้เปาโลเป็นคนที่มีใจร้อนรนในการประกาศข่าวประเสริฐ ดังนั้นเมื่อท่านประกาศข่าวประเสริฐท่านไปขอนะครับหมายจากมหาปุโรหิต เพื่อที่จะไปข่มเหงคนที่เป็นคริสเตียนที่เมืองดามัสกัส ความร้อนรนของท่าน นำชื่อเสียงนำเกียรติมาให้กับท่านเมื่อท่านอยู่ในคณะฟาริสี แต่เมื่อท่านเจอพระเยซูท่านมีประสบการณ์กับพระองค์โดยตรง ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่10ข้อนั้นเปาโลเขียนไว้น่าคิดมากนะครับท่านบอกว่าข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระคริสต์และมีประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจแห่งการคืนดี คืนพระชนของพระองค์ และร่วมสามัคคีธรรมในการทนทุกข์ของพระองค์เป็นเหมือนพระองค์ในการสิ้นพระชน เปาโลใช้คำว่าเขาอยากจะ รู้จักพระองค์เขาต้องการที่จะมีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์ เห็นไหมครับ เป็นเหตุที่ทำให้เปาโลไม่อายในการประกาศเพราะเปาโลมีประสบการณ์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับองค์พระเยซู ในโรมบทที่6ข้อ10จนถึงข้อที่11ที่พระองค์ทรงตายนั้นทรงตายต่อบาปครั้งเดียวเป็นพอแต่ที่พระองค์ทรงมีชีวิตอยู่นั้นทรงมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ในทำนองเดียวกันจงถือว่าตัวท่านเองตายต่อบาปและมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ หลังจากที่เปาโลเจอพระเยซูท่านบอกว่าชีวิตของท่านอยู่เพื่อพระเจ้าเท่านั้นเอง อีกข้อหนึ่งครับโรมบทที่14ข้อ8และข้อ9ถ้าเราอยู่เราก็อยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและถ้าเราตายเราก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่หรือตายเราก็เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เองพระคริสต์จึงสิ้นพระชนและคืนพระชนเพื่อพระองค์จะทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของทั้งคนตายและคนเป็น มีชีวิตอยู่ก็ได้พระเจ้า ตายก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า2โครินธ์นะครับบทที่5ข้อ8จนถึงข้อที่ ดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วว่าเรามั่นใจ และเราปรารถนาที่จะพ้นจากกายนี้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่า ฉะนั้นเราจึงตั้งเป้าที่จะทำให้พระองค์พอพระทัย ไม่ว่าเราจะอยู่ในกายนี้หรือพ้นจากกายนี้ไป เปาโลมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะถวายร่างกายของท่านให้กับพระเจ้า โดยการประกาศข่าวประเสริฐ เหตุฉะนั้นท่านไม่อายนะครับในการที่จะเป็นพยานขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะติดคุก ไม่ว่าจะถูกเฆี่ยนนะครับ บางครั้งถูกด่าถูกว่า ท่านเขียนไว้ในหนังสือ1โครินธ์บทที่4 ตั้งแต่ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 13 นะครับ ท่านบอกว่าชีวิตของการเป็นอัครทูตเนี่ยเป็นเหมือนหยากเยื่อสิ่งที่ไม่มีค่านะครับในสายตาของมนุษย์ เพราะท่านเชื่อมั่นว่าพระองค์จะรักษาสิ่งที่ฝากไว้ อธิบายคำว่าความเชื่อตรงนี้นิดหนึ่ง ความเชื่อนะครับมาจากคำว่า pisteuo แต่ที่นี่เป็น tense ที่เปาโลใช้ ถ้าคนที่ศึกษาภาษากรีกนะครับจะเรียกว่าเป็น perfect tense ที่มีความหมายว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และผลยังอยู่ถึงปัจจุบันนี้ คำนี้อ่านว่า pepistilka นะครับ pepistilka มีความหมายถึงความเชื่อที่ มั่นคงตั้งแต่อดีต และปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้นอยู่ เป็น perfect นะครับ เป็น perfect tense ในภาษากรีก ความหวังที่จะได้ชีวิตนิรันดร์คือสิ่งที่เปาโลได้ฝากไว้กับพระเจ้า ดังนั้นไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่จะเป็นหรือตายนะครับ ท่านสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่าง มีความสุข พี่น้องถ้าพี่น้องจำได้นะครับ เมื่อท่านเขียนหนังสือฟิลิปปี ท่านเขียนเมื่อท่านอยู่ในคุกที่กรุงโรม และบอกกับพี่น้องที่เมืองฟิลิปปี ในฟิลิปปีบทที่3ข้อ1และบทที่4ข้อที่4บอกว่าจงมีความชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ในขณะที่ตัวท่านเองติดอยู่ในคุกนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านรู้จักกับพระเจ้ารู้จักกับพระเยซูไม่มีอะไรที่จะทำให้ท่านอายในการประกาศ อยากจะหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับด้วยคำเขียนของเปาโลเหมือนกันบอกว่า เพราะสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในกายนี้ต่อไปก็หมายว่าข้าพเจ้าจะทำงานอย่างเกิดผล แต่ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดียังลังเลใจอยู่ ที่เปาโลบอกที่นี่นะครับ ใจหนึ่งอยาก จากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก ฉันใดฉะนั้นพี่น้องครับ ในการทำงานรับใช้พระเจ้าของเรา พระเจ้าประทานบทบาทให้กับเราแต่ละคนต่างกัน เปาโลพระเจ้าได้เซตท่านไว้เป็นอัครทูตเป็นครูเป็นผู้ป่าวประกาศเป็นนักเทศน์ สำหรับพวกเราเองเราอาจจะรับใช้พระเจ้าแตกต่างจากเปาโลบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าบางคนเป็นนักธุรกิจตามที่ผมได้กล่าวไว้ อย่าลืมนะครับการประกาศคืองานแท้ของเราการมีสายสัมพันธ์กับพระเจ้าส่วนตัวเป็นเหตุผลที่เราจะไม่อายในการประกาศ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ